เปิดโคมหนึ่งจ้ะ ชื่อแม่บัวบานจ้ะ
แม่บัวบาน
ปานสุรินทร์จ้ะ
ไปปานสุรินทร์เนาะ
จ้ะ
ที่ไหนบุญเนี่ย
ลูกตัวแรกจ้ะ
ลูก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้เราอยู่กับคุณพี่หยังเกาะ
คุณพี่พรค่ะ
พี่พรอยู่บ้านใดครับ
บ้านโนนสำราญตำบลนากอกอำเภอศรีบุญเรืองจ้า
ครับ มื้อนี้สิเปิดจากตัวครับพี่
เปิดโคมหนึ่งจ้ะ
ผมหนึ่งเป็นควายแม่ลูกเนาะ
จ้า
ตัวแม่เพิ่นนี่ชื่อว่าจังใดครับ
ชื่อแม่บัวบานจ้ะ
แม่บัวบานความสูงเรา
ความสูง136ประกัน135ค่ะ
ครับ ตัวแม่เรานี่เป็นควายสายใดบุเนี่ย
สายปานสุรินทร์จ้ะ
สายปานสุรินทร์เนาะ
จ้า
คอเราก็มีสามอ่อง
จ้ายืดขึ้นเลยลูก
คอสามอ่องแข้งขาใหญ่
จ้า ให้ขึ้นลูก
ความสูงเราสิไปอีกอยู่เพราะว่าเราได้ลูกตัวที่ใดบุญเนี่ย
ลูกตัวแรกจ้ะ
ลูกตัวแรก
จ้ะ
ตอนนี้ท้องเราว่างอยู่เนาะ
ท้องว่างค่ะ
พอพันใส่เอาอันนี้ลูกสาวเรานี่ ลูกสาวเราได้จากเดือนแล้ว
อัน ได้3 เดือนแล้วจ้ะ
ครับลูกสาวเราได้3 เดือนเป็นลูกสายใดครับ
ลูกกลมจ้ะ
กับลูกสาวเราเป็นลูกกลม
จ้ะ
ตัวแม่นี่เป็นสายปานสุรินทร์เนาะ
จ้ะ
กินหญ้าเก่งบ่ครับ
กินหญ้าเก่งหญ้ากินหญ้าดีจ้ะ
กับแม่บัวบานกับลูกมื้อนี้สิเปิดราคาให้พี่น้องไปเลี้ยงเท่าไหร่ครับ
13จ้ะ
130,000เนาะ
จ้าต่อรองได้จ้าต่อรองได้ค่ะ
ราคานี่ต่อรองได้ ครับ กับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
065
065
012
012
5603
5603
จ้า
ครับโทรมาหาพี่พรได้มาต่อรองมาเบิ่งตัวจริงได้ ตัวจริงมันตัวบักใหญ่แข้งขาดี
จ้า
น้ำนมเราก็ขึ้นตาดีหุ่นอันบักใหญ่บ่มีตำหนิเนาะ
จ้า บ่ค่ะ
ครับลูกสาวเราก็ฮู้ฮู้แต่ว่าเราอยากตื่นแน่เพราะว่าหมอฉีดยาดากมัน ฉีดยาอย่าง ฉีดยาพยาธิติ ครับฉีดยาพยาธิเราเลยอยากตื่นแน่เราอยากรีแน่ ครับประสันก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า